สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดสุขุสุคน สบายดีตอนแลง แป๊บหนึ่ง ไปเอาอันแนวถูน้ำมาถูก่อน เลิกเฮียนมากะ เฮากะสิอนามัยเฮือนเด้อจ้า สิถูอัน
ขอบๆ มันแจ้น่ะ
ถูบันไดเฮือนพี่น้อง ไปเอาแนวถูน้ำมาก่อน
ลงถูอันที่สองก่อน เออ เออ ขอบข้างๆ มันก็ถูลงเลยท้อง เออ เออ นัดถูอัน
ถูไปเลย
เออ เออ
สบายดีจ้า ท้องสบายดี
มันออกบ่
สบายดีจ้าป้าลุง
คนละอัน เอาไปถูเต้นต้นหนึ่งหน่อยเนาะ
หนึ่ง เอ้ย มันกะบ่สะอาดแล้วถูเนาะ งั้นลองออกเด้อ แถวขอบมันเด้อ น้องนัดเด้อ มาพี่เด้อ เอาเลย
แถวขอบแถวขอบ เอาเขาไม่ได้เลย เอาเขาเลย
เออ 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 ขอบคุณลูก คอยเด้อ ยามันหักก็ซื้อใหม่ดอก
กลัวมันสิบอกนะ ที่เดินห้องแถวนี้
แม่สิไปซื้ออันแนวมาพันกินเนาะ พันลูกชิ้นเนาะ
ไม่เอา
มันยังน่ะ
อันนั้นค่ะเด้ อัน
ยามันกินรส
ไปจำนะค่ะ
เฮ็ดเวียกแล้วได้อาบน้ำเด้อ เจ้าหันเหม็นเหื่อ เพิ่นหลิ้นหลายแล้วก็บ่ได้อาบน้ำตอนเที่ยงเนาะ หลิ้นมันเหื่อเหม็น
คืนนี้ก็ข้อยบอกไปอาบน้ำ ข้อยก็ไปอาบน้ำ
ใหญ่แล้วเจ้ากะอนามัยตัวเอง จักหน่อยคนอื่นเพิ่นสิเหม็น เฮ็ดเวียกแล้วได้อาบน้ำหอมๆ โลด
แล้วเวียกหมดก่อนจั่งอาบ เวียกยังบ่แล้วจะพาว เพื่อน
แล้วก็เวียกแล้ว
งูแง่งอะ ทอง เออ นี่แห้งนัดกะ
มันสิออกได้บ่ออกได้
เออ พี่เจ้ารถอยู่ได้เฮือนเด้ของมัน มันออกแล้วนี่ นี่ ภาพมันดำ เออ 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 มันก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมาล้าง เกอง เออ น้ำล้างออกแล้ว ไป ไป ลงไปโลดไปทอง
เดี๋ยวทองเจ้าค่ะ พอแล้วแถวอาหารมาถูแถวแจ เขาถูบ่ได้
ขอบนี่เด้ฮะ ถูขอบ
ขอบอยู่แจเท่าไหร่
เออ เออ มันดำๆ เลย ถูโลดทองอะไรมันดำๆ เป็นคราบ ได้น้ำมาไปต้องไป บ่งัดออก บ่งัดออก อย่ามัน ได้น้ำมาก่อนไป คอยเด้อ ลื่นเด้อ
หัวปากลื่นนะ
เด้อ เด้อ ถูออกแน่น่ะ เฮ็ดซื่อๆ ที่แหละนี่นะ
เนี่ยมัน มัน
มันหมดก่อน เป็นขั้นตอนมันลง หน้าขอบนั่นเอง เอาออกเลย
นี่ นี่ นี่
เอาลง ต้องเอาลงเลย
ลงมา
นี่ทอง นี่ก็สิดินมัน อายเพิ่นละว่ามองเขาอยู่เรือนชานบ้านของแต่เช้าแล้วเนาะแม่ เอา ขั้นนั่นต่อเลยบัดนี้ โตสั้นนะ
เขา เจ้าเห็นได้ไหมลูก ทางในนั้นนะทางขา
สกปรกแห้งพี่น้องเอ้ย ยามพ้นแล้วหันลืมถูถูหลดเนาะ
ปูนนี่แหละ
แม่นที่
ปูน
เดี๋ยวได้ในเอาออกได้
ปูนนี่
บ่นี่
ปูน
บ่แม่นนะได้ออกจากปูนนะใช้อยู่แต่ละปูน กวดลงในนั้นนะ เออกวดลงในนั้นนะเขา เออในนั้นละเออ ไปแน่ เอากวดลงลูกกวดลง เอากวดลงกวดลง แห้งเด้บัดนี้โอ้ย
ล้างรถเลยเป็นยังเดี๋ยวหัวทางยังสะอาดอยู่
เดี๋ยว เอาน้ำแล้วก็เอาน้ำแล้ว ล้างไว้เลยครับ
เรียบร้อย
พักยามันกูซื้อใหม่ ล้างมือล้างแข้งขาหนัง เอาขึ้นไว้จะได้นับเป็นล้าง ไป มอนหน้ามอนในเลย
เฮาก็มาตลาดน้องนัทมาตลาดต่อกับแม่น้อยเด้อจ้า
เอามาคำเลยเนาะมัน
มาค่ำจนเขาสิปิดไปแล้วบ่จักมื่นไปแล้ว อ้ามัวมัว เขาจึงสิไปไปเลย มาตลาดก็มาค่ำๆมื่นไปเลยตลาดแรงเลยพี่น้องคือว่าหาแต่จักโมงนี่นะ มาซื้อปลา
ฮะมองอะไรก็ นั่นไม่ได้มองเหมือนกัน เอาคนโตเดียว เออนั่นแหละ เดี๋ยวนี้
ซื้อปลาด้วยพี่น้อง
ฮะ ว้าวไปเพราะ ไปกระไรไหนโอ้ยจะเบิ่งแล้วโลนี่ไปหักไหนเด็ก อ่าน อ่าน
ได้ปลาโตหนึ่งพี่น้องเพิ่นแถมหัวสิงไข่พร้อมเพิ่นก็สิไปซื้อแนวอื่นต่อ อ้าวหมัวค่ะ ซื้อผัก
เอาสองอันก็พอแล้ว
อันนั้นได้บักบัวได้บ่เอาบ่
มักก็ได้เลย
5,000
เดี๋ยวนี้ผักแพงเนาะ มัด 5,000 แล้ว
แม่น
อันนี้เด้
5,000
ค่ำแล้วเนาะ ปิดไปแล้ว ยังบ่ปิดดอก เพราะว่าอีกจักหน่อยเขาก็ปิดแล้ว
ผักกาดขาวก็มีแล้วนะเนาะ
มีแล้ว
ผักกาดขาวมันก็มี ผักกะหล่ำมันก็มีเนาะ เนาะ เอาทองซีมแน่ ซีมแน่ เอาทองในอันหอมรวมนี่มันบ่ข้าวเลย
<laughs> เอาไปพันเนาะแม่
เออ
เราตื่มให้
เราตื่มให้ 15 คน 30
จ้า หากำค่าเคยมาตอนค่ำ
เขาไปเลิกตลาดแล้วเนาะ 35 บ่
ซื้อข้าวปุ้นต่อ
เอา 10,000 เอาโล 10,000 แล้ววะ เอา 10,000 พอเลย เลือกนั้น
กินบ่เบิด
เอาข้าวปุ้นเป็นซาว ก้อน
<laughs> แม่ค้าก็ม่วนนะ ฮ้องเพลงไปนำ โอ้ ก็มาซื้อขนม ขนมกลับบ้านไปกิน
ได้แล้ว
หลายๆ อย่างเลย ไป บัดนี้ เมือเฮือนแม่นบ่แม่น้อย
เมือบัดนี้
ไปเลยกลับบ้าน ฮะ